หญิงญา อดีตนางเอกชื่อดังได้ออกมาประกาศข่าวดีหลังเธอนั้นคลอดลูกชายคนแรกแล้ว พร้อมตั้งชื่อว่า น้องโคตะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นางเอกดัง หญิงญา ชื่อจริงธนิตจินยาธนัญชัยการ เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าวดีกรีทันตแพทย์หนุ่มแล้วที่เชียงใหม่ ท่ามกลางการเนรมิตโฉมเจ้าสาวอย่างช่างแต่งหน้ามือทอง น้องฉัตร ต่อมา หญิงญา อดีตนางเอกดังได้ออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องหลังแต่งงานทันตแพทย์หนุ่ม ซึ่งเธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอและภาพอัลตราซาวด์ระบุข้อความว่า Our New Chapter Begin เครื่องหมายสี่เหลี่ยม KT เครื่องหมายสี่เหลี่ยม New Chapter เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Baby เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Love แปลว่าบทใหม่ของเราเริ่มต้นขึ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบทใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่รักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความรัก ท่ามกลางคนในวงการที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย ล่าสุดต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อ หญิงญาได้ออกมาประกาศข่าวดีอีกครั้ง หลังจากที่เธอได้คลอดลูกชายแล้ว พร้อมระบุข้อความว่า ผมชื่อน้องโคต้า ซิงไทย ครับ แปลว่า Happy Man ในภาษาญี่ปุ่น ผมหนัก 3.165 กิโลกรัม ผมสุขภาพดีและแข็งแรงมากๆๆ ให้ทายซิว่าผมหน้าตาเหมือนใครระหว่างมามีกับ daddy